กลับสู่การแย่งชิงนักขายของเหล่าเทรนเนอร์ทั้ง สาม ที่ตอนนี้มาถึงนักขายคนสุดท้าย ที่เคยมีผลงานในช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า มาแล้ว อย่างเฟียสพัฒาต้องมาดูล่ะครับว่าเทรนเนอร์ทั้ง สาม จะถูกใจหรือเปล่า
เมื่อกี้เดินมาหรือลอยมานะคะ
เฮ้ย เห็นเฟียสแล้วรู้สึกไงบ้าง
กดแล้ว
ยังต้องรอฟังงานดูเนื้องานก่อน
ไม่รู้ไม่ต้องฟังแล้วกดเลยมันถูกชะตามันใช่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 
เอ้ยใจใจร้อนไปแล้วสิใจร้อนไปแล้วสิ
ค่ะ
ผลงานของเฟียสที่ผ่านมามีเรื่องอะไรบ้าง
ที่จบไปล่าสุดก็น่าจะเป็นซีรีส์ Shadow ครับ
อันนี้คือเสียงความหล่อนี่มันมันธรรมชาติเลยค่ะ
ใช่
เป็นคนที่พูดแล้วแบบเสียงหล่อมาก
จะเป็นเสียงแบบ monotone ประมาณนี้ครับ
แล้วทำไมถึงเป็นนักแสดงอยู่แล้วแล้วผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับ
มีโอกาสได้ทำธุรกิจกับคุณแม่ครับแล้วก็ผมคิดว่าช่องทางออนไลน์มันเป็นช่องทางที่ดีในการแบบสร้างมูลค่าของแบรนด์ด้วยแล้วก็สร้างขายด้วยก็เลยลองมาทำดู
คุณแม่มีธุรกิจอะไรครับผม
คือผมขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกับคุณแม่ครับ
อยากอุดหนุนจังเลยอะค่ะ
ไม่ต้องอุดหนุนก็ได้ครับเดี๋ยวมาให้เลย แต่จริงๆแบบว่างานขายเนี่ยเป็นงานที่ไม่ถนัดสำหรับผมที่สุดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่างานขายเป็นอะไรที่ยากสำหรับผมมากๆอืมแต่กลายเป็นว่า แบบมาอ่านบทซีรีส์อะไรเงี้ยแบบหน้าเดียวอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราจำได้ไวกว่าอะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่าเราทำตรงนี้มาด้วยเงี้ยมันก็เลยแบบชินอะไรเงี้ยซึ่งการมาครั้งนี้ก็ถูกชักชวนมาก็รู้สึกว่าเอ้ยก็น่าสนใจก็เป็นโอกาสใหม่ๆอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากลองดู
แล้ววันนี้น้องเฟียสจะได้ขายอะไรคะ
หมวดสินค้าของเราเนี่ยจะเป็นสินค้าของเด็กเล่น
จ้า และสินค้าที่เฟียสต้องขายฮะเครื่องดนตรีสำหรับเด็กจ้า
โอเคมันก็มันก็มีความยากของมันอยู่แต่ทีนี้คือผมอะเคย เรียนดนตรีแบบตั้งแต่เด็กๆอะเลยทำให้เราอะ connect กับดนตรี
และตอนนี้ผมขอเวลา สี่สิบห้าวินาทีครับ พร้อมแล้ว ขายครับ
สวัสดีครับผมชื่อเฟียสนะครับผมชอบเต้นร้องเพลงเล่นดนตรี แล้วก็ชอบคุณครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมนำของที่ที่เป็นสินค้าของเล่นเด็กเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันเพราะผมเริ่มเรียนตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ไหม นั่นก็คือเครื่องดนตรีเด็กครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยชอบดนตรี เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงเด็กนะครับแต่หัวใจผมไม่เด็กนะ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเล่นได้จริงไพเราะแล้วก็วัสดุเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อเด็กด้วยเพียงในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าไม่รู้ว่าจะกด
หมดเวลา
กดเลยพันหนึ่งเลย
ชอบที่เฟียสแบบใช้ทักษะของการเป็นนักแสดงมาเล่าเรื่องเพราะปกติพอเข้าบอกว่าขายเนี่ยทุกคนก็จะต้องแบบรีบยัด
ครับ
key message แต่เขาคือคนที่ใจเย็นแบบ
ปูก่อน
มากเราก็เราก็ลุ้นมากว่าแบบสี่สิบห้าวิเราเรื่องอะไรอยู่ปรากฏทำได้เราทำทันแล้วมันเท่มากพี่นาเลยต้องกดให้เลยค่ะ
จริง
อืม
คือขวัญอะเข้าใจน้องเฟียสเลย เพราะว่าอย่างตอนที่น้องเฟียสพูดอะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนระหว่างที่พี่เป็นนักแสดง แล้วก็มาทำธุรกิจ แล้วพอขวัญดูเฟียสอย่างเงี้ยขวัญเชื่อว่าน้องเฟียสคือแบบโดนดูดไปอะแล้วน้องเฟียสก็ต้องดูดพี่ขวัญแล้วก็รับผิดชอบพี่ขวัญด้วยเพราะเราโดนดูดซึ่งกันและกันแล้วค่ะ
รับผิดชอบ
แล้ว
เกิน
อย่าไปคิดอย่างนั้น
หนูหยุดคิดไม่ได้ค่ะ
ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
เออได้ยินอะไรดูดๆแล้วมันงงอะค่ะ
ดึงดูด
ดึงดูดดึงดูดได้
เขาเขามีเคมีแบบเดียวกันที่มันดึงดูดกัน
คือเฟียสจะบอกว่าเฟียสรู้ว่าตัวเองอะมีดีอะไร วันนี้เราว่าเฟียสมันมาแบบถูกทางอะในการที่แบบเออหล่อด้วยแล้วก็มีความเป็นสไตล์อยู่แล้วแล้วก็จะมาเป็นแบบสุดยอดของนักขายแล้วเราเห็นความเป็นเฟียสในตัวนั้นมาอยู่กับพี่เหรอจ๊ะ
โอ้ย
พี่เห็นพี่เห็น เห็นอะไร เห็นทุกคนพี่ปั้นพี่ปั้น ปั้นทุกคน
ฟังแล้วดูดีมากกับคำพูดของบรรดาเทรนเนอร์ทั้งสามท่าน
ค่ะ
แล้วตอนนี้เฟียสต้องเลือกแล้วล่ะสามท่านนี้คุณจะไปอยู่กับเทรนเนอร์คนไหนครับ
เฟียสอยู่
หนุ่มหล่อคนสุดท้ายของการออดิชั่นนะฮะแล้วมาเสน่ห์แบบแพรวๆเลยทีเดียวนะเฟียสจะเลือกไปอยู่กับ
ผมขอเลือกพี่ไอซ์ครับ
จัดไปเทรนเนอร์ไอซ์ครับผม
เฮ้ย
กระดิ่งกระดิ่งมาเอากระดิ่งมาแล้วกระดิ่งมาลูกค้าเข้าจ้านี่คือลูกค้าของเรามีเวลาให้สามสิบวินาทีครับผมขายของให้ลูกค้าสักหน่อยนะฮะข้อมูลตามนี้นะสามสิบวินาทีขาย
โมกุบุกเส้นกลมควรมีติดไว้ทุกบ้านทุกครัวเรือนอร่อยง่ายๆภายในห้านาทีครับอย่างตัวผมเนี่ยชอบทานเส้นมากๆเลยผมจะบอกว่าตัวบุกเนี่ยเป็นทางเลือกใหม่ของคนชอบทานเส้นอย่างเช่นเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดไทยซุกี้หรือแม้กระทั่งยำเส้นบุกเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนคุณซื้อวันนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ
เยี่ยมยอดเออและเปียฮะไปอยู่กับเทรนเนอร์ไอซ์จ้า
ไม่เป็นไรเชิดอยากอยู่อยู่ไปค่ะถึงเวลาอย่ามาขออยู่กับเจ๊นะคะ
ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าผมชอบทำมากกว่าพูดแล้วกันอ่ะก็อยากให้พี่ไอซ์เนี่ยช่วยอบรมช่วยสอนช่วย train ผมด้วยนะครับ
และแล้วตอนนี้การออดิชั่นก็จบลงแล้ว ซึ่งแต่ละทีมมีสมาชิกดังนี้ ทีมเทรนเนอร์นัทนิสามณีคว้านักขายมาได้จุกๆถึง เก้า คนด้วยกัน ได้แก่ เนส ทิป โอม เบล น้ำหวาน ลี่เล้ง ไอรีน เทียเตอร์ ภูฟ้า และทีมเทรนเนอร์ไอซ์คว้านักขายมาได้ เก้า คน ได้แก่ นิว นัทเชล จีเซล เบฟ ฟิล์ม บับเบิล ลูกหยี ฝน เฟียส และอีกทีมที่มีนักขาย เจ็ด คนด้วยกัน นั่นคือเทรนเนอร์ขวัญที่มีสมาชิกได้แก่ ไตเติ้ล ดีดี จุ๊บแจง วีวี กรุ๊ป แอนแอร์
และในการแข่งขันของเรานี้ฮะตลอดการแข่งขันจากนัดที่หลังจากนี้เป็นต้นไป เทรนเนอร์แต่ละคน จะมีคนอยู่ในทีมได้ ห้าคนครับ
เฮ้ย อ้าวไม่ได้บอกนี่
เฮ้ยขนลุกเลยทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้
ชอบนะรายการเล่นกับความรู้สึกเนี่ยสะใจอ่ะนี่แหละมันถึงจะสนุก
เฮ้ยมันอึ้งมากอะว่ามันมีกติกานี้เกิดขึ้นได้ยังไงอะ
เฮ้ย เราคิดว่าเราจะสร้างเขาต่อเราไม่ได้คิดว่าเราจะแบบ discard เขาเลยตอนนี้ไงแล้วทีมงานทุกคนก็ไม่ได้บอกอันนี้กับขวัญเลย
เรากำลังหาห้าคนที่จะอยู่รอดกับเทรนเนอร์แต่ละท่านครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแยกย้ายตัดสินใจครับ
ถ้าต้องเลือก ขอตัดความรู้สึกตัวเองออกก่อนนะคะเราจะต้องเลือกคนที่ทำให้ทีมเราชนะเท่านั้นอย่าหาว่าพี่ใจร้ายเลยนะคะน้องๆเพราะว่าพี่ก็ต้องการให้พี่ชนะเหมือนกัน
มันโอ้โหนี่เขาแบบ survivor จริงๆอ่ะนี่คือ survivor เลยคือแบบ เขาต้องเอาตัวรอดให้ได้เพราะฉะนั้นไอ้เข้าใจว่ามันคือการแข่งขันเราจะต้องเอาแต่ตัวท็อปของเราเพื่อไปสู้กับทีมอื่นให้ได้
เราก็ต้องเห็นถึงองค์ประกอบโดยรวมก่อนในเมื่อเราเป็นแม่ทีมขวัญก็พยายามจับ character ของแต่ละคนที่ เข้ามาไม่ไม่ซ้ำกันเพื่อให้น้องแต่ละคนมีความ shine ในของตัวเอง
ลังเลมากเลยอ่ะคนนี้ก็คือแบบ คนนี้จะทำยอดได้แบบจริงจัง แต่คนนี้จะมีเสน่ห์ที่แบบ อีกที่เหลือไม่มีทางมีได้เลยอ่ะ
นี่ยังแต่แอบชอบเนี่ย
เราจัดสรรคนที่ว่าคนนี้เพื่อ point อะไร เพื่อ branding อะไรเพื่อแบรนด์อะไรเราเราเรามีตัว mark เอาไว้
โอเคได้จ้ะ ลูกทีมฉันเลิศนะ
เมื่อกี้เทรนเนอร์ของพวกคุณต่างผ่านช่วงเวลาที่ ลำบากใจ แล้วก็อึดอัดใจ
อืม
จะมีเพียงสิบห้าคนเท่านั้น ที่ได้ไปกับเราต่อ เพื่อการค้นหาสุดยอดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่เป็นสุดยอดนักขายคนแรก ของ SELLVIVOR ครับ และทีมแรกฮะที่จะทำการประกาศผลขอเชิญเทรนเนอร์นัทครับ ผมให้เกมนะ
ทั้งเก้าคนที่พี่เลือกเนี่ย พี่พี่ได้ตั้งใจเลือกมามากๆแล้วพี่คิดเลยว่าถ้ามีเก้าคนนี้ ยังไงพี่ก็ขยี้อีกสองทีมได้แน่นอน แต่ มันเป็นเกมมันเป็นกติกาและอยากจะบอกว่า SELLVIVOR ถ้าหนูไม่ได้ไปต่อมันไม่ได้จบแค่ในรายการนี้ ทุกวัน ของชีวิตมันคือ SELLVIVOR อยากให้รู้ไว้ มา โอ้ย พี่เรียกชื่อใคร ให้เดินหน้าขึ้นมา คนแรก น้ำหวานค่ะ บ้าๆแบบนี้ต้องมาเจอด้วยกันค่ะ คนที่สอง ภูฟ้าครับ ภูฟ้ามีเสน่ห์มากคือดูแล้วก็ยิ้มตามหัวเราะตาม คนที่สาม โอมครับ คนที่สี่ เบลค่ะ พี่ขอแสดงความเสียใจกับสี่คนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ และอีกห้าคนที่นัทไม่ได้เรียกชื่อยังได้อยู่ในรายการ SELLVIVOR ภายใต้ทีมนัทค่ะ ที่นั่งมันมีจำกัด เราไม่ถูกคัดออกวันนี้สุดท้ายปลายทางรายการก็เหลือแค่คนเดียว อย่าโกรธพี่เลยนะลูก เส้นทางมันยังไม่จบ SELLVIVOR ที่ว่ามันไม่ใช่แค่ในรายการทุกวันในโลกออนไลน์มันคือ SELLVIVOR
ทีมต่อไปฮะมีสมาชิกทั้งหมดเก้าคนตัดออกสี่คนครับ เทรนเนอร์ไอซ์ครับเชิญครับ
ปวดใจอ่ะ ปวดใจมาก
จะบอกว่าเป็นกติกาที่แบบ ไอเองนี่แบบ บีบหัวใจมากเรารู้สึกว่า คือต่อให้วันนี้คุณไม่ได้ไปต่อวันนี้คุณได้ผ่านข้ามด่านหนึ่งมาคือไอเลือกด้วยความตั้งใจจริงๆเราแย่งกันมาเพราะพวกคุณมีดีจริงๆ บับเบิ้ลค่ะ
เชิญก้าวไปข้างหน้าครับ อะไรที่ยอมเสียปุ่มทอง
ความน่าเชื่อถือของเขา นิวค่ะ คิด step ในการ present ได้ดีเพราะ สี่สิบห้า วิถือว่าสั้นมาก เบบค่ะ เฟียสค่ะ จีเซลค่ะ ถ้าคนนี้คุณได้ไปต่อค่ะ
ขอบคุณสมาชิกสี่คนนะที่ไม่ได้ไปต่อครับผมขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณค่ะ สงสารเขาอ่ะเขาเพิ่งดีใจเหมือนแบบยังไม่ทันได้กลับบ้านไปบอกพ่อแม่เขาเลยอ่ะว่าเขาแบบ ว่าเขา เข้าใจปะ เขายังไม่ทันได้แบบ ไปฉลองกันที่บ้านเขาเลยอ่ะแล้วเราต้องให้เขากลับบ้านแล้วอ่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่วันของพวกเขาอ่ะมันอาจจะไม่ใช่วันของเธอ แต่ไม่ได้แปลว่าพวกเธอแบบไม่ดี แต่มันจะต้องมีวันของเธอแต่อาจจะแค่ยังไม่ใช่วันนี้แค่นั้นเองสู้ต่อค่ะ
นี่คือเกมครับและเราต้องดำเนินกันต่อไปเพื่อค้นหาสุดยอดนักขายเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นทีมต่อไปเทรนเนอร์ขวัญ อุษามณีครับเชิญครับ
ค่ะ คือขวัญขอบคุณทุกคนนะคะที่เรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้เนาะถึงเกมตรงนี้มันจะจบ แต่เกมชีวิตมันไม่จบชีวิตต้องไปต่อ คนแรกนะคะ ไตเติ้ลค่ะ ทำการบ้านดีเวอร์มากเหมือนทำมาสามปี
ตอนนี้ไม่มีใครกล้าตบมือแล้วฮะเพราะไม่รู้จะออกมาเป็นอย่างไรในกับการถูกเรียกชื่อนะฮะ
แอร์ค่ะ พี่เอเป็นพลังแม่พลังแม่ต้องอยู่กับหนูเพราะว่าแม่จะไปอยู่ทับแม่กันไม่ได้ แอนค่ะ กรุ๊ปค่ะ ดีดี้ค่ะ ถ้าท่านแรกได้ไปต่อค่ะ พี่โดนกระทำอ่ะน้องเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่พี่ไม่รู้จริงๆถ้าเกิดว่าพี่รู้นะพี่จะไม่ทำ จะไม่ทำแบบนี้อ่ะพี่ก็สามารถ manage ได้อะว่าพี่จะเลือกใครมาห้าคนแต่อันเนี้ยคือทีมงานคือเลวร้ายกับพี่มากอันนี้น้องต้องเข้าใจพี่นะคะว่าแบบพี่ไม่ได้อยากทำแต่ว่ามันต้องทำจริงๆก็ถือว่าเราเอาไว้เจอกันคราวหน้าเราก็ ลากันนะ กอดกอดกอด
และนี่คือสิบห้าท่านฮะที่จะขับเคลื่อนเกมนี้ต่อไปนะฮะขอเสียงปรบมือทั้งสิบห้าคนครับ เดี๋ยวก่อนน้ำตาเป็นยังไงอะเมื่อกี้ มีน้ำตาเกิดอะไรขึ้น
คือหนูลองคิดภาพว่าตัวเองอะ เป็นเทรนเนอร์ เราต้องตัดลูกออกอะหนูทำใจไม่ได้
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยที่ กติกามันเข้มข้นถึงขนาดนี้เราอยากให้ทุกคน ไม่ต้องมีข้อจำกัดในการเลือกคนเข้ามาในทีมให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะได้บริหารทีมของตัวเองให้ดีที่สุดหวังว่าหลังจากนี้ทั้งสิบห้าคนนี้จะร่วมงานกับทั้งสามท่านและสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆทางจอช่องวันสามสิบเอ็ดพร้อมกันนะครับผมนี่ออดิชั่นยังเดือดขนาดนี้การแข่งขันจะเข้มข้นขนาดไหนติดตามให้ดีกับรายการของเราฮะทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดหรือดูออนไลน์ได้ที่
Shopee Live ค่ะ
ครับผมพบกันใหม่เสาร์หน้าหกโมงเย็นกับ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขาย
และสรุปคนที่อยู่ในทีมขวัญนะคะก็จะเป็นแอน แอนกรุ๊ปดีดีแล้วก็ไตเติลค่ะจะ Survivor อยู่กับเจียนค่ะ
Welcome นะคะน้องๆห้าคนสุดท้ายที่อยู่ในทีมพี่นัทเรามาร่วมมือกัน คว้ามงในรายการ SELLVIVOR แล้วก็ไปขยี้ อีกสองทีมให้แหลกไปเลยค่ะ
และหลังจากนี้เตรียมพบกับภารกิจของเหล่านักขายทั้งสิบห้าคน ที่ทุกคนจะต้องลงสนามสู้กันแข่งจริงไลฟ์ขายจริงในสงครามขายออนไลน์เพื่อเก็บคะแนนทำยอดขายในแอป Shopee เตรียมลุ้นเตรียมเชียร์และติดตามช่วงเวลาการขายของนักขายทุกคนได้ทาง Facebook SELLVIVOR นะครับ และ SELLVIVOR ตอนต่อไปได้เวลาลงสนามทีมชนทีมขายกันให้กระหน่ำ
พี่พุทธพุทธิชัยเกษตรศรี
ถ้าสมมติว่าพี่เป็นกระป๋องไบก้อนน้องจะใช้พี่ยังไง
หัวฉีดอยู่ตรงไหนอะ
และบทเรียนของการแข่งขันแรกที่ต้องสู้และร่ำลา
หล่อ สว่างมาก
เหมือนละครโรงเรียน
คุณไม่ believe หรือเปล่า กับจ็อบนี้ที่เรารู้สึกว่าเป็นละครเด็กเล่นเพราะอะไรเพราะคุณไม่อินกับบทบาท
มันตรึงเราอยู่จนจบได้แต่มันยังไม่ทำให้พี่อั๋น ซื้อ Product
ตัดสมาชิกสุดยอดนักขายออกหนึ่งคน จะเลือก เทรนเนอร์ ท่านไหนครับ
อาทิตย์หน้าห้ามพลาด
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี